เหตุเกิดที่ 7E สระบุรีนะฮะ ชายคลุ้มคลั่งเนี่ย คืออยากเมาไง ก็เลยเข้าไปขโมยเหล้าใน 7E โดยการใช้ขวานเนี่ยทุบกระจกหมดเลย แล้วก็มาทุบรถชาวบ้านที่อยู่ข้างหน้านะฮะ ตำรวจก็จัดการรวบตัวนะฮะ
ตอนนี้ค่อยพูดจารู้เรื่องทีแรกวิ่งเข้าใส่ฟันรถ กลับมาปล้นเซเว่นเอาเหล้า ปล้นเหล้าทุบเซเว่น ทุบเซเว่นทุบแคชเชียร์กลับมาปล้นครับ
สระบุรีครับ หมออยู่นี่ หมอ ใครเป็นคนดัง
เดี๋ยวพาไปดูตรงเซเว่นเดี๋ยวพาดูเซเว่น แคชเชียร์เละหมดครับ รถเก๋งคันนี้โดนทุบกระจกแต่